อยากทำธุรกิจที่บ้านแต่ยังไม่มีเงินลงทุนต้องเริ่มยังไงดีคำถามนี้นะคะ เป็นคำถามที่มาจาก inbox ในเพจนะตามประสบการณ์ของวินเลยนะคะ ถ้าเราอยากทำธุรกิจหรืออยากเริ่มต้นทำธุรกิจ อย่างแรกที่เราต้องดูเลยคือ เราจะทำธุรกิจอะไรที่บ้าน เมื่อเรารู้ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรที่บ้าน อย่างที่สองคือมีอะไรที่เราต้องเตรียมตัวบ้าง อะไรที่เราต้องเตรียมตัวคือ เรามีทรัพยากรอะไรบ้างแล้วล่ะ เรามีที่ดินหรือยัง เราต้องเช่าไหม เรามีอุปกรณ์หรือยัง เรามีทรัพยากรหรือเรามีคนช่วยแล้วหรือยัง สมมุติถ้าเราอยากเปิดร้านค้าปลีกหรือร้านขายของชำที่บ้าน ไม่ต้องเช่าค่ะพี่ทำชั้นหนึ่งได้เลย มีอุปกรณ์บ้างแล้วค่ะ มีชั้นบ้างแล้ว มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการขายบ้างแล้ว อย่างที่ 3 ต้องใช้เงินเท่าไหร่ล่ะ ที่หลายคนกังวลว่าไม่มีเงินทุนไม่มีเงินทุน วันนี้ basic ง่ายๆ ถ้าเราไม่มีเงินทุนเราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องใช้เงินเท่าไหร่ เมื่อเรารู้ว่าเราต้องใช้เงินเท่าไหร่ เราต้องเก็บเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ ถึงจะเพียงพอต่อการที่เราจะทำธุรกิจนั้น แล้วถ้ามันไม่พอขอสินเชื่อได้ไหม มันขึ้นอยู่กับธุรกิจ มันขึ้นอยู่กับเครดิตของแต่ละบุคคล เพราะฉะนั้นคือคุณจะไม่มีทางเห็นได้เลยจนกว่าคุณจะเขียน มันคือแผน มันคือเป้าหมาย ถ้าเรามีเป้าหมายแล้วเขียนมันออกมา เมื่อเราเขียนออกมาปุ๊บ ตาเราเห็นสมองเราจะได้คิด และเราจะได้ direction ให้ถูก ตอนนี้คุณอยู่ตรงไหน แล้วคุณจะไปทำอะไร แล้ววิธีการที่คุณจะทำคืออะไร เดี๋ยวคุณจะได้คำตอบเอง ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากสนับสนุนวินด้วยการกดไลค์ กดแชร์ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ